เบี้ยริมเข้าไป ดันครับ กินครับผม กินครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ไม่ ทำงาน เดี๋ยวครับเอาเอาทหารมาถมฝั่งนี้ให้หมดเลย มาถมมาถมมาถม มาครับ ดันมา มาครับผม อืม มาครับ ไป กระเถิบครับ มาครับผม มาครับ กินเข้าไป อย่านะ ต่อแม่งเลยดีกว่ามา อืมไม่ต่อละ ไม่ต่อแล้วจ้ะ แทง ไม่ทันเว้ย อ่ะมาครับ ซ้อนครับผม ซ้อนครับ แทงครับผม อ่ะหงายไปก่อนกินเรือ เรากินลุกนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยตายเลยวะวะท่านผู้ชมโอ้ยังวะ ยังไม่ตายครับ กินลุกเข้าไปครับ ไกลแล้วดีว่าเฮ้ยตายเลยว่ะท่านผู้ชม ตายเลยว่ะ สับขาลอกเสร็จ